เขาปาเราเรามันดีด้วย
ใส่แต่โอ้ยมันเข้าไปจั่งใดล่ะ
ก็
เออ
ก็แบบนี้กัน
หนูหนูก็เคยเป็นแบบนี้คือกัน มันนั่นนั่น
ปาที่ปาเราก็
ไหไห
ที่แต่ของเผือ
ไหนะลองลองโยกสิโอ้ยมันน้ำสิเหี่ยใส่หนูบ่เนี่ย มันพลอยอยู่ผ้าตัวนี้ ผ้าซิ่นหรือผ้าเสื้อ
เสือโอ้มันเกลียดไปหมด
เออ เอาถอยหลังหรือว่าเริ่มหน้านี่ เอาแล้วเออเดี๋ยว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 อย่าฝ่าอย่าฝ่า
ไหนใช่ไหม
อืมแม่นถอยอีกหน่อยนึงถอยอีกหน่อยนึง ถอยอีกถอยอีก
ปาดที่นี่ก่อนเนาะ
ไม่มันอย่าฝ่าปาดถ้าปาดมันสิบ่มีหม้องดึง ถ้าปาดมันบ่มีหม้องดึงอ่าถอยหลังถอยหลัง
ไปลืมข้าวเลย
เอาถอยอีกติล่ะ โอ้ยยิ่งถอยยิ่งนั่น
ไปวะ เอาไป
อ่ะดึงเอาอุ้ยนั่นได้ละได้ละ
เอาไปเอา
อ่ะดึงดึงดึงโอ้ดึงว่าซะถอยถอยว่าซะ
เอา
ถอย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  ถอยหลังเลยแหละ ถอยได้ไหมล่ะ โอ้ย
เอาวะ
อืม นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย อ่ะถอยอีกถอยอีกถอยอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกวะ
เออใช่ใช่ถอยมันต้องถอยถอยหลังเลยถอยตลอด
อาจจะเต้นกันหนาดิ
โอ้
เอาป่ะ
เออต้องเอาโต๊ะข้างล่าง
อืมที่เอาอยู่
โต๊ะโต๊ะข้างล่างพูนพูน
บอสิปาเต้นเนี่ย
ปาดมันสิบ่มีหม้องดึงเด้บัดนี้
เดี๋ยวมันจะท่วมไปหนาเอามันออก
จะได้หูเขา นี่แหละเวลาลมมามันเผลอบ่ได้เลย ร้อยเขาอันริ้วรถดีขนาดเลยห่างเทื่อของหนูก็อันถุงพลาสติก <laughs> ถุงพลาสติกแล้ว นั่นเริ่มออกแล้วเริ่มออกแล้ว เนี่ยเอ้ยอย่าไปข้างหน้าสิต้องถอยหลัง ไปข้างหน้ามันงัดกินคือเก่า ถอยหลังอย่างเดียว
เอาไปล้างเดี๋ยว จะมาเดี๋ยว
คือภาษาอาจารย์บุญ ก็ขี่มอไซค์แต่ก่อน หา จีวรแล้วเขา เขาไปเนี่ย โอ้เนี่ยมีน้ำป่าดอก ลมของหย่องนั่นก็ออกไปแตก
เออ
โลกาอยู่
ถือว่าได้ได้เพิ่น
เอ้ย
ปากก็มาฟันข้อนี่ผู้เฒ่า
มันลมอ้อมมาก็
กับผู้เฒ่าซ้อนท้ายเนี่ย
นี่ล่ะพวกผ้าถุงไอ้พวกกระโปรงพวกอิหยังซี้นั่งเบี่ยงบ่ายมันปลิวเข้าริ้วรถ
สมัยแต่ก่อนไปท่านดินมันท่านที่มือเราตลอกบอกแปลกหมด
อืม
ออกไปแจกในเงี้ยเนาะ
อันตราย มันลมมันเผลอบ่ได้มันลอยลงเข้าเลย มันพลอยอยู่เดะนี่เสื้อผืนนี้
เอา พวกนี้มันย่อยใส่รถ
อืม
คนที่
ออกได้บ่ล่ะ เออค่อยค่อย มันลงเข้าไปตอนใดอะบุ
จ้าโอ้ ของเขาอยู่นี่นะ
เฮ้ยถ้าเขาอยู่นี่มันบ่ได้ขนาดนี้
เขาอยู่ทุกออกวันนี้เขา
อืม พู้นน่ะ มันไปบักใหญ่นะ เออ เออ ไม่ ได้อยู่ได้อยู่
เออแล้วหันหลังหนังหมู
เดิน เดินอีกบ่ ลองเดินหน้าอีกบ่ เดินหน้า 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 โอ้ เพิ่นออกทางพู้น
ได้เลย
เออ ออกแล้วนั่น ออกแล้ว
ข้างนี้ข้างนี้ออกื
อ ม
อันนี้ข้างนี้มันเข่งโซ่เข้าไป
มันเข้าไปในริ้วข้างในอีกพู้นน่ะ มันคือเป็นฝุ่นคักแท้
หาแป้งได้นี่
โอ้
น้ำลวกเวลามันแห้งมันก็เป็นฝุ่นมันใหญ่ที่รถหลายพังหมดรถ
สมบุกสมบันแรง ผุหมดแล้วข้างล่าง
ถูกหมดแล้วนี่เดี๋ยว
<laughs> ระวังแต่ ระวังแต่ขี่ไป
ไปมามันพังหมดมันขาวเนี่ย
ระวังแต่ขี่ไปขี่มา อั่น พ่วงมันออกข้าง ปุ๊บปุ๊บ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
พังหมดแล้วรถ
มันใช้งานโดนแล้ว
ต่อจากการต่อ
ออกหมดแล้วบ่ ออกหมดแล้ว
ต่อจากอะไรเนี่ยต่อจากการต่อ
ต่อจนขี้คร้านต่อแล้ว มันหลาย หลายเจียมละ
อืมถูกหมด
จิ้มหลายละ ระวังแต่มันสิลงไปอีกนะ ผ้าผืนนั้น ไปได้แล้ว